Wow.
กูมีถามดอก
แก แกจะเอาสอง
ครับสวัสดีครับ วันนี้คุณอะไรนะธนพลมีโค มาตัดผมทรงมมหาไทยทรงบางระจันทรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเอาคุยไป คุยวะ
อนุสาวรีย์ทุกวันนี้นะ
อ่า
มันไม่มีหรอกประชาธิปไตยนะ
เออ แต่เขาก็บอกว่ามีนะ
ไม่มีฉันไม่เดินหามันไม่เห็นสักตัวเลย
เออ หาประชาธิปไตยไม่เห็นสักตัวเลยเนาะ
อืมนี่เขาเอาไว้ให้รถมันวนเล่นเฉย
Wow.
โอ้แต่ทำไมประชาชนถึงชอบว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ตรงนั้นวะ
มันเป็นยังไงฉันไปหาดูไม่เห็นมีสักตัวเลย
Wow.
อ๋อ
ประชาธิปไตย
แล้วไอ้ตัวที่มันกระโดดออกมาจากรัฐสภามันชื่ออะไรล่ะ
ไม่มีหรอกมันหลอกมันหลอก
โอ้ไอตัวนั้นชื่อยุทธหรือชื่ออะไร
มันหลอก
ชื่ออะไรนะชื่อยอยักษ์เนี่ย
มันหลอกคนจนว่าประชาธิปไตย
อ๋อ
แต่ที่แท้มันไม่มีตัวตนหรอกประชาธิปไตยมันไม่มีหรอก
เออเอาคุยไป
มันหลอกเองเฉย
ครับสำหรับผมช่างอ้อนก็ตัดผมไปด้วยก็ชวนแขกคุยไปด้วยเนาะครับเนาะ
พวกนักการเมืองมันหลอกเองว่ามึงมีประชาธิปไตยเองก็เชื่อมันแล้วหัวปักหัวปั่น
ครับผม
ฝ่ายเสื้อแดงก็เสื้อแดงมาจะฆ่ากันตาย
Wow.
ครับผม
อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าประชาธิปไตย
อืม
ว่ามันอยู่กันไหนประชาธิปไตยมันไม่เห็นมี
ตัวมันผมผมก็อยู่บ้านนอกผมก็ไม่เคยเห็นสักทีนะ
มีตัวมีตนนอกประชาธิปไตย
ตัวประชาธิปไตยนี่คือหมายความว่าประก็แปลว่าพบปะชาก็แปลว่ารู้สึกชินชาใช่ไหม
ไม่รู้ไม่มีตัวตน
ชินชากับนักการเมืองหรือว่าชินชากับการเป็นอยู่ของเศรษฐกิจไทยนี่ก็ประเพื่อกัน
นัก มันอุปโลกขึ้นมาเฉยๆนี่นะว่ามีประชาธิปไตยนักการเมืองมันหลอก
<laughs> โอ้ โอ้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 ผมเข้าใจเหมือนกันเลยนะอ๋อ
เออ มันหลอกว่าเนี่ยผมทำเพื่อประชาธิปไตยเพื่อพี่น้องไอ้
Wow.
ครับ
เหี้ยกูเวลามาหาเสียงแม่งน้ำตาจิไหลมึงไม่เคยทำเพื่อตัวมึงเองเลยทำเพื่อประชาชนทั้งหมดเลย
อ๋อโอ้โอ้โอ้อันนี้คือศึกบางระจันนี่คนนี้นะครับตัดผมบางระจันนี่เครียด
นะ พอได้เข้าไปในสภาไอ้เหี้ยลืมประชาชนหมดเลย
โอ้นี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกับประชาธิปไตยนี่ห่าง
Wow.
กูแย่งกันเป็นรัฐมนตรีอยู่นั่นแหละ
กัน อ๋อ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 เป็นอย่างนั้นไป
เออ เออแล้วประชาธิปไตยมันอยู่ไหนประชาชนมันอยู่ไหน
โอ้ความรู้สึก
แล้วมึงก็บอกว่าทำเพื่อประชาชน
นี่คือความรู้สึกของธนพลเนาะ
Wow.
โอ้โห
ที่ซึ่งไปอยู่กรุงเทพมานานหลายปี
กู กูเห็นนักการเมืองแล้วกูจะจกคอหลาก
Wow.
<laughs> เอาเอาเอาเพลงต่อจากของนักสู้นักสู้เอาคาราบาวคาราบาวเอาอีกเพลงหนึ่งท่อนหนึ่ง
Wow.
เอาบางระจันนะ
ท่อนเดียว เอาบางระจันเอา เอา
บางละจันคืนพระจันทร์งามเด่น ฝนพรำพำพำเย็นในยุทธภูมิสงคราม
อืม
Wow.
มีนายจันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามถึงความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
Wow.
ฟังต่อก้อนทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจ ปล้นฆ่าเด็กผู้หญิง
Wow.
ชัยโย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึก